อีกหนึ่งข่าวดีที่ผู้ประกันตนนั้นยิ้มรับสิทธิ์ได้อย่างน่าชื่นตาบาน นั่นก็คือเรื่องของสิทธิประโยชน์ทดแทนในกรณีสงเคราะห์บุตร กับกฎหมายประกันสังคมฉบับใหม่ ผู้ประกันตนรายใดที่มีบุตรแล้ว หรือกำลังวางแผนจะมีบุตรนะครับ เตรียมยิ้มรับสิทธิ์ได้เลยนะครับ
คุณนุจรีวงศ์เจริญ อายุ สามสิบ ปี อาชีพ พนักงานออฟฟิศ ทำไมสีหน้าเครียดอย่างนั้นครับพี่นุช
โอ้ยก็พี่อะฝันร้ายตอนใกล้สว่างเครียดเลยเนี่ยเครียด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 
ฝันว่าอะไรครับ บอกได้เปล่า
บอกไม่ได้โบราณนะเขาถือว่าฝันร้ายอะไม่ให้เล่าให้ใครฟังต้องไปแก้ฝันก่อน
ซะงั้น เหลวไหลนะพี่ แค่ฝันร้ายเอง
เดี๋ยวพี่อะขอไปแก้ฝันก่อนนะฝันร้ายเนี่ยต้องโขลกสับเขาเรียกว่าเป็นการข่มฝันก่อนที่จะไปเล่าให้คนอื่นฟังได้ นี่ต้องแบบนี้เลย ต้องโขลกแบบนี้ ต้องสับแบบนี้ เรียบร้อยแก้ฝันเสร็จแล้ว
อืมอย่างกับไปออกรบเลยนะครับ เชฟกระทะเหล็กยังอายเลยนะครับพี่ ผมว่าพี่เล่าความฝันมาเลยดีกว่า ผมอยากรู้แล้ว
เนี่ยพี่คงอยากมีลูกมากจนเก็บไปฝัน ฝันร้ายเลยนะ ว่าถ้าพี่กับแฟนมีลูกด้วยกันแล้วเนี่ยพี่จะต้องมาแบกรับทั้งค่าใช้จ่าย ค่าเลี้ยงดู แล้วค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกจิปาถะเลย อย่างเงี้ยถ้าไม่เรียกว่าฝันร้ายแล้วจะให้เรียกว่าอะไรอ่ะ
พอพอพอเลยครับพี่ อย่าเยอะครับ อย่าเยอะ คิดเยอะไปเป้าครับ งานนี้ผมแก้ฝันให้พี่เลยนะครับ เลิกจิตตกหมกมุ่น ครุ่นคิดจนเกินเหตุได้แล้วครับ เพราะพระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับใหม่ มีการปรับเพิ่มสิทธิประโยชน์กรณีสงเคราะห์บุตรด้วยครับ
หรอมันเป็นยังไงอ่ะเล่าต่อสิ
สาระสำคัญก็คือผู้ประกันตนมีสิทธิได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีสงเคราะห์บุตรเดือนละ สี่ร้อย บาทต่อบุตรหนึ่งคน เบิกได้คราวละไม่เกิน สาม คน โดยสามารถเบิกได้ตั้งแต่แรกเกิดจนอายุครบ หก ปีบริบูรณ์ บุตรดังกล่าวนี้ไม่รวมถึงบุตรบุญธรรม หรือบุตรซึ่งได้ยกเป็นบุตรบุญธรรมของบุคคลอื่นครับ
งั้นก็หมายความว่าถ้าพี่มีลูก แล้วลูกพี่อายุครบตามที่กำหนดในกฎกระทรวงพี่ก็จะได้รับเงินทดแทนใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยถ้างั้นพี่ตัดสินใจแล้วคืนนี้ แฟนพี่ต้องมีการบ้านแล้วล่ะ
ประโยชน์ทดแทนในกรณีสงเคราะห์บุตรนี้จะช่วยแบ่งเบาภาระในครอบครัวให้กับผู้ประกันตนได้ เรียกว่าเป็นการเพิ่มเติมรอยยิ้มในวันนี้ให้เป็นยิ้มรับสิทธิ์เพื่อผู้ประกันตนอย่างแท้จริงครับ